สวัสดีค่ะ เจอกันกับนัตตี้พลอยชมพูในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้จะมาแต่งหน้าง่ายๆสำหรับมือใหม่ให้ชมกันนะคะ เพราะว่ามือใหม่เนี่ยก็อาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะฉันต้องเริ่มแต่งหน้าขั้นตอนยังไงบ้างนะคะนัตตี้ก็เลยมีวิธีการแต่งหน้าง่ายๆไม่กี่ขั้นตอนมาฝากมือใหม่กันด้วยนะคะ พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกสำหรับมือใหม่นะคะ คนที่ไม่อยากลงรองพื้นนะคะ หรือว่าคนที่ไม่ค่อยมีปัญหาผิวหน้าที่ต้องการการปกปิดสักเท่าไหร่นะคะ ก็สามารถที่จะทาครีมบำรุงครีมกันแดดนะคะ แล้วก็ลงเป็นแป้งผสมรองพื้น อะไรแค่นี้ก็พอก็ได้นะคะ แล้วก็มีตัวนี้นะที่มาแนะนำด้วยสำหรับคนที่ไม่ต้องการลงรองพื้นนะคะ ทาแป้งได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นแป้งที่ราคาน่ารักมากนะคะ คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะ ตัวนี้เป็นจากแบรนด์ เซเว่นทีน นะคะ ซาตินไวท์ ซึ่งตัวนี้เป็นแป้งที่ผสมรองพื้นนะคะ เป็นเนื้อซาตินที่ละเอียดมาก แล้วก็เป็นสูตร Oil Control นะคะ ซึ่งตัวนี้เนื้อแป้งเขาจะละเอียดมากๆนะคะ ตลับของแป้งเปิดออกมาก็จะมีพับนะคะ ที่นุ่มมากๆเลย แล้วก็จะมีเนื้อแป้งที่อยู่ด้านในแบบนี้ ที่สำคัญคือแป้งตัวนี้เขามีเลือกนะคะ สี่สีด้วยกันนะคะ แต่สำหรับผิวหน้านัตตี้เนี่ยต้องการการปกปิดนะคะนัตตี้ก็เลยจะลงเป็นแค่สีสีเท่านั้นก่อนเป็น ซี ซี จาก Q Press ตัวนี้นะคะ ทาบางๆก็พอทั่วผิวหน้านะคะ ก็เอาลงแค่ ซี ซี ก็พอนะคะ ไม่อยากให้ลงรองพื้นที่มันแบบหนักหน้าจนเกินไปนะคะ มาต่อกันเลยนะคะนัตตี้ก็จะเซตแป้งด้วยตัวนี้นะคะนัตตี้เป็นคนหน้ามันมากนะคะ ก็เลยต้องใช้แป้งที่ควบคุมความมันเป็นพิเศษนะคะเนี่ยหน้ามันจะดูวาวๆนะคะ เดี๋ยวมันจะมันเยิ้มนะคะ เป็นสูตร Oil Control นะคะ ก็ใช้พับในนี้แหละ แตะแป้งได้เลยนะคะ นี่เนื้อเขาละเอียดมากเลยนะ แล้วก็ทาลงที่ผิวหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อซาตินที่เป็นเนื้อ matte ซึ่งทาแล้วจะเนียนมากนะคะ เดี๋ยวตี้จะทาให้ดูหนึ่งข้างก่อนนะคะ เนื้อจะละเอียดมากนะคะ ละเอียดแต่ว่าบางเบานะคะ ด้วยความที่เขาเป็นเนื้อซาตินนะคะ ตัวนี้จะควบคุมความมันได้ดีเลยนะคะ แต่ว่าจะไม่ดูดซับความชุ่มชื้นออกจากผิวนะคะ สามารถหยิบมาเติมระหว่างวันได้นะคะ เพราะว่าคือเนื้อเบามากที่สุด หยิบเติมได้เลยโอเค ทาเสร็จแล้วนะคะ ทางด้านนี้จะเห็นว่าหน้าเนียนเรียบเนียนขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่เหลือความมันวาวแล้วนะคะ เทียบกับอีกหนึ่งด้านที่ยังไม่ได้ทาจะเห็นความมันวาวได้อย่างชัดเจนนะคะ ทาอีกข้างหนึ่งต่อนะคะ ให้ทั่วผิวหน้าเลยนะคะ เมื่อเราเตรียมผิวได้สวยเป๊ะแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปก็จะมาเขียนคิ้วกันนะคะ สามารถใช้ดินสอคู่ใจได้เลยนะคะนัตตี้ก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ โบลัส อี เอ็กซ์ นะคะ ไม่ต้องเขียนคิ้วเข้มมากนะคะ เพราะว่า เราจะทำ สโมกกี้อาย ที่เป็นสีน้ำตาลนะจ๊ะวันนี้ ต่อด้วยการใช้แปรงนะคะ หรือว่าใช้ cotton bud อะไรอย่างงี้ก็ได้ blend ที่หัวคิ้วให้ดูแบบ ฟุ้งๆหน่อยนะคะ ต่อไปก็ shading สันจมูกกันนะคะ ก็จะเป็น เอ่อ shading ที่เป็นสีน้ำตาล เนื้อสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ ที่แบบ ไม่เข้มแล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไปนะคะนัตตี้ใช้เป็นตัวนี้เลยวิธีการเฉดก็ง่ายๆนะคะ แล้วก็จะค่อยๆลากมาตั้งแต่หัวคิ้วนะคะ จนถึง ปลายปลายจมูกนะคะ เพื่อลบนะคะในสิ่งที่เราอยากให้มันแบบไม่ดูเด่นนะคะ การ shading ก็คือการลบส่วนนั้นไปนะคะ รวมไปถึงการ shading กรอบหน้าด้วยนะคะ สิ่งที่เราอยากที่จะลบมันนั่นก็คือ แก้มซาลาเปาของเรานะคะ ก็ shading ลงไปแรงเงานะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ลงไปถึงที่ ตรงนี้ด้วย หน้าผงหน้าผากอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็ shading ไป เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะมาปัดคิ้วให้สีกลมกลืนกันนะคะนัตตี้ก็จะใช้เป็นมาสคาร่าปัดคิ้วนะคะ ส่วนการปัดคิ้วนะคะ ตอนแรกเนี่ยเราก็จะปัดแบบว่าย้อนๆเส้นขนเราไปก่อนนะคะ เส้นขนคิ้วนะคะ เพราะว่ามันจะได้ทั่วถึงกันนะคะ เราก็จะปัดไปตามขนคิ้วของเรา แบบนี้เห็นป่าวว่ามันสีแบบต่างกันมากเลย มาถึงขั้นตอนต่อไปคือการแต่งตานะคะ เป็นสิ่งที่มือใหม่กังวลมากที่สุดว่าจะแต่งออกมาโอเคหรือเปล่า จะแต่งแล้วเลอะแล้วก็ต้องแต่งใหม่เรื่องต้องลบแล้วแบบแต่งใหม่อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะนัตตี้จะสอนการแต่งที่แบบง่ายๆไม่กี่ขั้นตอนนะคะ แต่ว่าเป็น สโมกกี้อาย ที่เป็นสีน้ำตาลนะจ๊ะ ก็นัตตี้ใช้เป็น palette นะคะซูเปอร์มัมนี่เลยมันจะมีหลายสีที่อยู่ในนี้นะคะ จะเป็นโทนแบบออกสีน้ำตาลแล้วก็สามารถใช้ได้ทุกโอกาสนะคะ ขั้นตอนนี้จะใช้สามสีเท่านั้นเองนะคะ ก็จะมีสีสว่างสีกลางแล้วก็สีเข้มนะคะ อันดับแรกนัตตี้จะลงเป็นสีสว่างสุดนะคะ คือสีนี้เลย สีขาวแล้วก็มีผสม shimmer นะคะ ใช้นิ้วของเราเนี่ยแหละแตะง่ายที่ทาให้ทั่วบริเวณเปลือกตานะคะ มันก็จะทำให้ตาของเรานี่ดูสว่างขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะจะลงเป็นสีน้ำตาลที่เป็นสีน้ำตาลเข้มขึ้นมานิดหน่อยนะคะ คือสีนี้นะคะ ใช้นิ้วมือของเราเช่นกันนะคะ จะทาลงไปบริเวณชั้นพับเปลือกตานะคะ เฉพาะตรงนี้เนี่ย ตรงตรงที่เป็นครึ่งวงกลมนะคะ แล้วก็เกลี่ย อายไลเนอร์นะคะ ซึ่งอายไลเนอร์จะใช้เป็น eyeliner pen นะคะ ใช้เป็นตัวนี้เลยจาก หนึ่งศูนย์สองแปด นะคะ เป็นลักษณะดินสอสำหรับวิธีเขียนนะคะ ก็เขียนเลยตั้งแต่หัวตาจนถึงหางตานะคะ เขียนให้ชิดกับแนวขนตานะคะ ไม่ต้องแบบเขียนใหญ่มากนะคะ คือนัตตี้ถนัดแบบถนัดดึงหางตาแบบนี้แล้วก็เขียนนะคะ แต่ถามว่ามันดีไหม คือมันไม่ดีหรอก มันอาจจะแบบทำให้ดวงตาเราแบบมัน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 เหี่ยวย่นได้เร็วนะคะ แต่ว่าก็แล้วแต่ความถนัดนะคะ แล้วก็กรีดให้เลยหางตาออกมานิดหน่อยนะคะก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ กรีดให้เท่ากันทั้งสองข้างนะคะแต่ว่าตานาตี้มันจะดูเหมือนมันมันไม่เท่ากัน <laughs> แต่ว่าอายไลเนอร์ที่กรีดเท่ากันแต่ว่าชั้นตานาตี้คือมันไม่เท่ากันเองเห็นปะข้างนี้จะเหมือนดูใหญ่แต่ข้างนี้จะเหมือนดูเล็กนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะต่อไปเนี่ยเราจะกรีดที่ใต้ตาด้านล่างนะคะทั้งหมดเลยนะคะค่อยๆกรีดเข้าไปนะคะเริ่มจาก inner นะคะ พอกรีดเสร็จแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะต่อไปจะใช้เป็นอายแชโดว์สีน้ำตาลเข้มนะคะคู่กับแปรงที่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะแตะไปเลย ทับบริเวณ liner ที่เราเขียนไปโดยการเลยขึ้นมานิดหน่อยนะคะ ดูไม่แบ่งชั้นแล้วก็ดูฟุ้งขึ้นนะคะ แค่แบบปัดๆไปตาม liner ที่เราเขียนลงไปนั่นแหละ อืมก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็แตะสีเดิมนี่แหละนะคะลงบริเวณด้านล่างทั้งหมดเลย ทับตัว liner ที่เราเขียนลงไปเลยนะคะ เห็นไหมคะพอเราใช้ตัวอายแชโดว์ที่เป็นสีน้ำตาลเข้มลงมารอบๆอีกทีหนึ่งเนี่ยมันจะดูมีมีความเป็นเงา มีความเป็นมิติมากกว่าข้างที่กรีดแค่อายไลเนอร์เฉยๆนะคะ ต่อไปก็ปัดมัสคาร่ากันได้เลยนะคะ ส่วนวิธีการปัดมัสคาร่านะคะให้มองต่ำนะคะสำหรับขนตาบนนะคะก็จะได้แบบนี้นะคะสำหรับขนตาล่างให้เราก้มหน้านะคะแล้วก็มองขึ้นไปข้างบน ต่อไปก็จะเป็นการปัดแก้มนะคะใช้เป็นตัวสีชมพู อ่อนๆแบบนี้นะคะ ปัดเฉพาะที่บริเวณโหนกแก้มนะคะ สุดท้ายคือการทาลิปสติกนะคะนัตตี้เลือกใช้เป็นตัว Wet n Wild นะคะฝาเลอะนะจ๊ะเป็นทุกแท่งสีจะเป็นประมาณนี้นะคะเป็นสี Bare It All นะคะทาทั่วริมฝีปากเลยค่ะ โอเคแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวทำผมต่อได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็เป็นลุคที่สำหรับมือใหม่ที่อยากแต่งเป็น สโมกกี้อาย นะคะง่ายๆนะคะไม่มีการคัดเบ้าใดทั้งสิ้นเพียงแค่แบบลากเป็นแนวยาวแค่นี้ก็พอนะคะคือจริงๆเนี่ยลุคนี้ใช้เวลาแต่งแป๊บเดียวมากจริงๆอ่ะคือนัตตี้ทั้งแต่งด้วยแล้วก็อธิบายด้วยก็เลยใช้เวลานานนะคะลองไปแต่งดูนะคะง่ายมากๆไม่กี่ขั้นตอนนะคะก็หวังว่าจะถูกใจทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนัตตี้ละกันนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะสามารถพบเจอกันได้เรื่อยๆนะคะในคลิปต่อๆไปนะคะในช่อง YouTube นี่เลยนะคะนัตตี้หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งนะคะอย่าลืมไปพูดคุยกันได้นะคะกับสองช่องทางนี้ นะคะ เจอกันได้ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมแล้วกันนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ